ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
ที่ปรึกษา
จะมาเสนอ
ผู้จัดการใหญ่โรงแรม
ต่อเนื่องนะครับ
รวมถึงข้าราชการและเจ้าหน้าที่
จาก ปลาหลามนะครับปลาบูหลาม
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและคู่สมรสเฝ้ารับเสด็จ
<laughs> ตอนนี้เรา ช็อตที่สองนะครับเราจะ เอาปลา บูนะครับที่เขามักไว้นะครับ
แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายเสริม
นี่นะครับ มันตัวใหญ่นะครับ ก็เลยซับ
สอนเยาวชนคนเก่ง
เอาเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ ถ้าตัวเล็กก็ถ้าเอาใส่กระบอกไม้ได้
มกุฎราชกุมาร
ก็ใส่นะครับ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
นี่เราจะเอา
ดุจมาลายอภิสูรเป็นผู้แทนพระองค์
ใส่ ในกระบอกไม้นะครับแล้วเราจะเอาไปหลาม
ในพิธีเปิด พลัง
นะครับ คล้ายๆเผาข้าวหลามเนาะ
ที่ 7 ณห้องประชุมราชพฤกษ์ 1
ครับเดี๋ยวเราเนื้อปลาใส่ในกระบอกนะครับ
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เสียดายนะครับ กระบอกมันกระบอกน้อยไปหน่อย
เด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นี่นะครับ เตรียมกระบอกไม้มา
กล้าและคิดพิชิตฝันเพื่อให้นักเรียนโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรส
เราจะ เอาเนื้อปลาใส่เข้าไปนะครับ
มกุฎราชกุมารสำนึกรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ปลูกฝังจิตสำนึกใน
ครับเดี๋ยวเราจะใส่เลยนะครับ ครับ นี่เราก็ ปลานะครับ เรามักเครื่องไว้แล้วนะครับ มาใส่ในกระบอกนะครับ เข้าไปเลยนะครับ มันแน่นหน่อย ปลามันตัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเรา เอามันเล็กลงหน่อยนะครับอาใส่กระบอกมาได้นะครับ ครับ บอกมันน้อยไปหน่อยนะครับ นี่เราก็เริ่มเอาใส่ไม้นะครับ เสียดายมันเป็น กระบอกใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับยัดเข้าไป หัวมันนะครับ นะครับ นะครับ เนื้อ ปลาหลามนะครับ ผมลองสูตรนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ สุดยอด นี่นะครับ ยัดเข้าไปนะครับ เครื่องนะครับ นี่นะครับ หางมัน กระแทกกระแทกเลยนะครับให้มันลงนะครับ ครับ น้ำ เครื่องนะครับ น้ำพริกนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ตักน้ำใส่หน่อยนะครับ นี่นะครับ มันจะแห้งเกินนะครับ ครับ ติดตามด้วยนะครับ ผัก ที่เราเตรียมไว้นะครับ <coughs> มีโหระพานะครับเนาะ ใบแมงลักนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ โอเคครับ ถ้ามีใบเตยนะครับ เอาใบเตยปิด นี่เรามีใบตองนะครับเราใส่ใบตองนะครับเนาะ นี่นะครับ เอาใบตองปิดลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก่อไฟแล้วเราจะไปเผานะครับ หลามปลานะครับผมง่ายๆนะครับ <laughs> ครับมันเป็นตัวเล็กนะครับ ใส่ทั้งตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ไปเลยนะครับ เครื่องใส่นะครับ เครื่องต้องถึงนะครับ ถึงจะอร่อย <laughs> นี่เราจะทำ3ตัวนะครับ นะครับ นี่เหมือนเดิมนะครับ ผัก ไอ้แมงลักหรือก้อมก่อนะครับ โหระพา ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาใบตองปิดนะครับ ถ้าใครมีใบเตยก็จะสุดยอดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปเผาแล้วนะครับ ครับปลาหลามเขานะครับ นี่เขาก็อันนี้ เอาไปตั้งไฟนะครับ ก่อไฟไว้นะครับ นี่นะครับ เวลาวาง เอียงๆแบบนี้นะครับ ค่อยๆเผาไว้นะครับ 3กระบอกเลย <laughs> เดี๋ยวจะมา ดูกันว่า จะอร่อยขนาดไหนนะครับผม ปลาหลาม สูตรชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ครับนี่นะครับ วิธี หลามปลานะครับ หรือว่าเผานะครับต้องเอาปลากระบอกขึ้นข้างบนครับ เดี๋ยวน้ำซุปมันจะหายเนาะ นี่นะครับ เผาเดี๋ยวเราจะพลิกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อปลามันสุกนะครับ จะมีความหอมนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ ว่าเวลามันสุกแล้วมันจะอร่อยขนาดไหนครับ รอสักครู่ครับ นี่นะครับ เอาไฟแบบอ่อนๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็มันพริกเอานะครับ นี่นะครับ นี่น้ำเดือดพุดๆๆแล้วนะครับ เพราะว่า ไม้ในกระบอกมันบางนะครับเนาะ นะครับเอาก็เผาไปเรื่อยๆเหมือนข้าวหลามนะครับ เอาไฟอ่อนๆหน่อย โอเคครับ เผาไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยพลิกไปนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวจะเหมาะนี่นะครับปลาหลาม <laughs> นี่หิงไฟตัวเองเนาะ และช่วงนี้โอ้อากาศ สุดยอดครับ 40 กว่าองศานี่ตายแน่ <laughs> ครับตอนนี้ปลาหลามเขาคงจะได้แล้วนะครับ น้ำเดือดปุ๊ดๆละเดี๋ยวเราจะไปชิมดูนะครับ โอ้น่าบุญเมื่อกี้ ลืมมาดูนะครับ แต่ว่าน้ำยังเดือดอยู่นะครับ แสดงว่า ยังไม่ถึงข้างในเลยนะครับ เวลาหลามป่าก็ต้องมันเฝ้านะครับเนาะ ครับเราไปชิมดูนะครับ รสชาติ <laughs> ปลาหลามสุด ชีวิตคนบ้านนอก ครับ ตอนนี้ปลาหลามเขาก็ได้แล้วนะครับ <laughs> ไม่ไปหน่อยนะครับ เราจะเทใส่จานนะครับว่า จะเป็นจะไดห้อนอยู่นะครับ สมอยู่คนเดียววันนี้ ถ่ายทำยากหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวจะเทให้ดูนะครับ ครับเนี่ยเทแล้วนะครับ สูตรปลาหลาม โอ้ปลาเปื่อยหมดนะครับ ไหม้ไปหน่อยนะครับ โอ้พอผมเป็นตัวนะครับ ครับจะเทลงไปนะครับ มีน้ำปลาหลาม <laughs> โอ้ยมันแน่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเอามีดผ่าละอีนะ ครับนี่แหละครับปลาหลาม วันนี้สุมาอภัยเตอร์ครับธรรมดาจะเป็นตัวเป็นตินเนาะ ชีวิตคนมันออกอยู่คนเดียวครับวันนี้อันอย่างก็ดีเนี่ย เลยลืมไป <laughs> เป็นอย่างนะครับเอาไปให้กันเตอะ <laughs> ครับเราจะชิมดูนะครับปลาหลาม นี่เป็นปลาบูนะครับ กินมันไหม้ไปหน่อยนะครับ ครับเราจะชิมดูนะครับ หลามปลาบูนะครับ มันหอมนี่ครับ หอมไหมขมิ้นเครื่อง ทุกอย่างนะครับสมุนไพรทั้งนั้น ลองไปทำดูนะครับ วิธีทำปลาหลาม แต่มันนี้มันไหม้แล้วนะครับถ้าไหม้เป็นอย่างเงี้ยครับ <laughs> ครับผมแล้วนี่ชีวิตคนบ้านนอก เอาสูตรปลาหลาม กับการเผาปลาหลามอาจจะมางามหน่อย แต่ว่า อร่อยนะครับ ครับผม ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ สูตรมักป่าแล้วก็เอามาทำป่าหลาม แต่นี่มัน วิ่งไปวิ่งมานะครับเนาะธุระหนัก <laughs> เลย แห้งไปหน่อยนะครับแต่ก็อร่อยนะครับผม ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ กดติดตามให้กับชีวิตคนบ้านนอกเป็นกำลังใจนะครับ น่าจะมีแบบคลิปทำกับข้าว ตลอดนะครับมาให้ดูนะครับเนาะเพื่ออยู่ไกลบ้านจะได้ กึดเติงหาบ้านห้อง <laughs> ครับ ครับผมไปได้ผมครับชอบครับ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่ครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดซับสไครต์และกดติดตามให้กับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ